สวัสดีครับ
เฮ้ย โกรธอะไรน้องโอมปะเนี่ย
<laughs>
เอามาจ๋าเลยนะ
เออ
หล่อมากเนาะวันนี้ดีเนาะใส่สีแดงแรงฤทธิ์ไปเลยหล่อมากเลย
ช่วงตรุษจีนพอดีครับผมเพิ่งผ่านมาครับ
นะคะ อ๋อ ตุ๊จีน
เรา
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เออ
ขออนุญาตด้อมนะ ขออนุญาตน้องโอมสับไพ่แป๊บนึงได้ปะ
เออมามามา
ถามเขาหรือยังก่อน
มาถึงเรามาสับไพ่กันเลยนะครับผม
น้องโอม ใช่ครับ น้องโอมจะเป็นเจ้ามือหรือว่าจะเป็น
อ๋อเรื่องนั้นไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ
ดูดู
น้องโอมครับเดี๋ยวพี่วังจะรบกวนให้น้องโอมช่วยสับไพ่พี่วังสักเก้าครั้ง
ครับผม ได้ครับ
อ่ะ อ่ะลองครับ
ขออนุญาตครับเอ่อ
เอาเลยครับ เอาเลยครับ อันนี้มือสั่นเป็นไรฮะ
สับ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากเลยครับ
ตื่นเต้นนะครับ ไม่ใช่อันนี้ไพ่ Oracle
อันนี้เป็นไพ่อะไร อ๋ออ่ะต่างกันไปเอ้ยเอ้ยได้ไหม
ลุ้นกันไปตามๆกันนะ
น้อง นี่ตอนนี้สั่นตามน้องอะอ่ะ น้องโอมเขาสับไพ่แล้ว
ครับผม
อันนี้คือไพ่อะไรนะคะอาจารย์
ไพ่ Oracle ครับ ซึ่งไพ่ Oracle เนี่ยเป็นไพ่ที่หมายถึงเป็นไพ่รูปภาพ
ค่ะ ไพ่รูปภาพ
เราจะให้น้องถามหรือเราจะให้ไพ่บอกดี
เออถามน้องโอมดีกว่าน้องโอมอยากรู้แนวไหน
น้องโอมเขามีคำถามหรือเปล่า
หรือว่าอยากจะให้ไพ่บอกเลย
เออ
ผมลองให้ไพ่บอกมาเลย
อ่
อ่ะงั้นไปคุยกับไพ่
แล้วกัน
า
เลยลูกไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นยังไงบ้างครับโอ้วันนี้เรามางานหนังสือใช่ไหมครับเนี่ย
นี่ไง
นึกว่ามาคาเฟ่นะฮะ
โอม เออนี่นึกว่าตลกคาเฟ่
จบงานนี้กูต้องเลิกดูดวงแล้ว อ่ะไพ่ใบแรกนะครับ ไพ่ใบแรกเขาบอกว่ามีคนอยากรู้และกำลังสนใจว่าน้องโอมมีความรักหรือเปล่า
อุ้ยเรื่องนี้เลยเหรอ
อ่ะ หน้าตากูดูเป็นคนโกหก ที่หมอดูนะเว้ย นี่ฮะไพ่ใบนี้
มันคืออะไรอะคะอาจารย์
นี่ไงมีคนเขาส่องน้องโอมอยู่
อ๋
อ๋อ
มีคนเขาส่องน้องโอมอยู
อ เข้าใจ่ แล้ว
ผมมีคนแอบดูเหรอครับ
ใช่ใช่ ซึ่งมันอยู่ในยุคนี้แหละคนชอบส่อง
เออใช่เลยตรงมากตรงมาก
นะ กำลังจะมีความโชคดีหรือกำลังจะมีความสุขมากๆกับการเดินทาง แต่พอดีว่าเห็นว่ามันแบบมี feel ทะเลอะไรอย่างนี้ก็เลยเออแอบถามดู
สาธุครับ
ถ้าถ้าได้ออกเดินทางจะแบบ
นะครับ
happy มาก
happy มากแล้วก็น่าจะเป็นลักษณะของหนึ่งเหมือนกึ่งเที่ยวกึ่งทำงานหรือว่ามีการได้จอยอะไรเงี้ย
จะมีความสุขมาก อืมอืม
อะไรวะ มันมีมันมี topic ไหนที่มันต้องว้าวขนาดนี้นะไพ่ใบต่อมาครับอ่าได้ไม่เสียเวลากับน้องโอมไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้นะคะอะไรเฮ้ยอะไร
ว้าวทุกอัน
โอ้ โอ้
มีแอบดูด้วย
ครับผม
นี่นี่ไพ่ขึ้นอย่างนี้ เออ ตอนนี้น้องโอมเป็นห่วงใครไหมครับ
ก็เป็นของคุณแม่ครับคุณแม่ครับ
อ่าไพ่ก็บอกว่าน้องโอมนะครับ ทุกวันนี้งานน้องโอมเยอะ เยอะมาก แล้วพี่องเชื่อว่างานน้องโอมจะเยอะกว่านี้มากๆในปีนี้ด้วย โดยเฉพาะตั้งแต่มีนาเป็นต้นไป น้องโอมเขาก็จะมีความเป็นห่วงคุณแม่ครับ นี่ก็เลยแอบห่วงแม่ก็ว้าวแล้วว่ะอ่ะไปต่อมาดุลและได้รับการอุปถัมภ์จากคนรอบตัวอย่างดีเยี่ยม
โอ้
โดยเฉพาะคนที่ดูแลน้องโอมอยู่สามารถช่วยน้องโอมได้เยอะมากครับ นอกจากกูประจบโอห์มแล้วกูประจบไปผู้จัดการเขาแล้วตอนนี้ อ้าวใบสุดท้าย พูดตามไพ่พูดตามไพ่ใบสุดท้ายนะครับไพ่อยากบอกอะไรน้องโอห์มไพ่ใบสุดอุ้ยอะไรเห็นเหรออุ้ยอะไรเห็นเหรออุ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย
ทำไมมันน่ากลัวจังเลยครับ
ไม่น่ากลัวหรอกเพราะพี่เป็นคนน่ารักเดี๋ยวพี่จะแปลให้น่ารักเลยไพ่ใบนี้ <laughs> นะไพ่ใบนี้ครับก็บอกว่าปีนี้น้องโอห์มเตรียมตัวได้เลย น้องโอห์มเหนื่อยกับการทำงานมากๆแน่ๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าเหนื่อยมากเกินไปโอห์มครับ
ครับ
เวลาที่เรารู้สึกว่าเหนื่อยใจหรืออะไรก็ตามกำลังใจของโอห์มอยู่ตรงนี้นะครับ
อ่าสุดยอดครับ
มีงานจ้างต่อปะ
ได้เลย
จ้าง เอ็ม ซี รับนะ เอ็ม ซี ก็รับร้อนเงินร้อนเงินช่วงนี้
ได้เลย
<laughs> โอเคเรียบร้อยแล้วกับไพ่อยากบอกน้องโอห์มนะครับวันนี้ดีใจมากเลยได้มาเจอน้องโอห์มนะครับน่า
ครับ ครับผม
พอเข้าใจถึงว่าเปียกท่วมเลย
รักมาก มีไหมมีไหม
สำหรับปีเนี้ย
เฮ้ย
จริงๆผมผมก็โอ้ยผมก็เตรียมมา
เตรียมมาเห็นไหมน้องโอมเตรียมมา
ตั้งแต่บ้านแล้วว่าเรื่องเรื่องการงานนี่แหละครับว่าว่าปีนี้จะเป็นอย่างไร
อ๋อเหรอคะ อ๋อ อ่ะ รออะไรอ่ะดูดิงานน้องโอห์มปีนี้เป็นไงเอาไม่ต้องเปิดแล้ว
อ่ะเรื่องการงาน
คนอวยพรเยอะขนาดนี้
คาดว่าดีนะฮะ
อ่ะดูครับงานน้องโอห์มครับเห็นไหมมีแต่คนช่วยเหลืออุปถัมภ์ครับเนี่ยเราก็จะเป็นภาระผู้จัดการต่อไปคนไหนคนไหนผู้จัดการคนไหนผู้จัดการ
วันนี้ครับ
อ๋อเนี่ยมึงเตรียมตัวเลย
แต่ตอนนี้จะผันตัวเป็นผู้จัดการแทนแล้วครับผม
นี่ดูดูจากหน้าแล้วเขาอ่ะเป็นคนที่มีความตั้งใจดีแต่ข้อเสียมีเรื่องเดียว
คือ
ขี้น้อยใจ
โอ้
เออแค่นั้นเอง
โอ้โหอาจารย์ใจดีมากดูให้ยันผู้จัดการเลยนะคะวันนี้
น่ารัก จริงอ่ะเดี๋ยวดูเลยนี่เลยผู้จัดการเลยไงอ่ะเฮ้ยเออผู้จัดการผู้จัดการแกคือเพชรที่มีค่าสำหรับแก
ก็นี้ดังเลยนะครับเนี่ยอะไรนะครับ
เนี่ย กรี๊ดดังกรี๊ดดังกว่าตอนโอมมาอีกว่ะ
โอ้โห
คือราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ปกติอาจารย์วังอ่ะ สิบห้าที ห้าพัน บาท นี่พูดจริงๆ หนึ่งพันห้าร้อย บาทให้ห้าท่านเท่านั้น
หนึ่งพันห้า
ใครสนใจยกมือได้เลยนะคะ เดี๋ยวทีมงานติดต่อให้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สิบห้า นาทีเต็มจาก ห้าพัน บาทนะ ปกติระวังดูแบบแพงกับแม่นมากบอกเลยนะคะ ห้าท่านเท่านั้น ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวติดต่อด้านหน้าได้เลยนะคะเอามาแต่วันนี้อยู่กับน้องโอมฐิติวัฒน์ค่ะ
สวัสดีอีกหนึ่งรอบครับ โอ้โห
ใช่แล้วนะคะ วันนี้มาร่วมด้วยกันในงาน แพรว Meet and Read นะคะ
Meet and Read นะครับผม
นะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องการอ่านของน้องโอมกันด้วยเห็นแฟนคลับบอกว่ายังไม่ค่อยได้พูดถึงเรื่องนี้สักเท่าไหร่เนาะที่ผ่านมา
ครับ เป็นครั้งแรกเลยครับผมครั้งแรกที่มาคุยกันเรื่องการอ่าน
โอ้ยจริงป่ะ นะคะเพราะฉะนั้นจะได้เห็นแง่มุมแล้วก็มุมมองใหม่ๆจากน้องโอมแน่นอน แต่ว่าก่อนอื่นยกเวทีให้กับน้องโอมนะคะ ได้แบบว่าทักทายแฟนๆ entertain แฟนๆกันก่อนเลยค่ะมาค่ะ
ได้ครับผม อ๋อถอดเสื้อ ต่างคนเข้าใจ ต่างก็เรียนรู้ทุกอย่างด้วยสองเรา แค่มองสายตาก็พอรู้ใจมีเธอมีฉัน ต่างคนต่างพูดไม่ออกได้แต่มองตาเท่านั้น รักที่ให้กันเหมือนโดนกันขวางทางไปไว้ว่าโลกทั้งใบ ว่าไงฮะ จะให้ใครครับ สุดยอดมากคำนี้จะให้ผมคนเดียว อ๋อ รับไปเลยรับเต็มๆเลยตรงกลางเมื่อกี้ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องโอมด้วยนะคะ อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับพรุ่งนี้มาเพื่อให้โอเคเราจะไปทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับตื่นตีห้าเราก็ตื่นตีสี่ครึ่งอะไรเช่นนี้ครับ
ครึ่งชั่วโมงเลยนะ โอ้
ใช่ครับก็ค่อนข้างนี่นิดนึงแล้วก็ก็นั่นแหละครับใช้ชีวิตประจำวันไปก็ไปทำงานแล้วก็เต็มที่ตั้งใจทำงานแล้วก็ถ้ามีวันวันว่างแล้วก็จะหาอะไรทำที่แบบว่าเอ้ยเราสนุกสนานไปกับมันไม่ว่าจะเป็นเอ่อช่วงนี้ก็ดูหันมาดูซีรีส์หันมาทำอะไรบ้างแบบอ่านอะไรบ้างอะไรครับผม
เออ อ่ะ ดีซูรี อ๋อ โอ้ดีเลย
หาเรียนรู้อะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยครับผม
พูดถึงเรื่องการอ่านและเข้าถึงเรื่องนี้หน่อยดีกว่านะคะย้อนเข้าไปจำได้ไหมว่าครั้งแรกที่เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละเราอ่านหนังสือเป็นครั้งแรกเนี่ยตอนอายุประมาณเท่าไหร่คะ
ครับ จริงๆน่าจะประถมนะครับ
ช่วงประถมเนาะอ่า
ประถมก็เราก็เริ่มเริ่มต้องรอถอรถแล้วตามมารถไฟอะไรเงี้ยเราก็ต้องมาแล้วใช่ไหมฮะแล้วก็แบบสนใจเรามาชอบเรื่องการ์ตูนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับผมเรื่องแบบ magazine อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อ่า จริงๆเด็กๆทุกคนเริ่มด้วยการ์ตูนกันหมดเลยเนาะทุกทุกคนในที่นี้ส่วนใหญ่อ่านการ์ตูนกันไหมคะอ่านเนาะนี่ก็อ่านการ์ตูนมาเหมือนกัน
ใช่ครับ ครับ
ตอนเด็กๆชอบอ่านการ์ตูนเรื่องอะไรคะจำได้ไหมตอนนั้น
ผมอะครับ
การ์ตูนญี่ปุ่นไหม
อ่านอ่านโดราเอมอนครับอ่านดราก้อน
อ่า เออน่ารักนะ
ดราก้อนบอล
เออเออ
อ่านแบบฮันเตอร์เอ็กฮันเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับผมคือสมัยนั้นสมัยนั้นนะครับ
โอ้โห ค่ะ
เรียกว่าเราไปเช่าเอาเช่า
เออร้านเช่าการ์ตู
ใช่ไหมฮะ
น
ทันทันอยู่ก็ทันอยู่
ทานทานทาน
พี่ชายเราก็ได้อ่านหนังสือการ์ตูนอ่านหนังสือเรียน
อ่ะ
ที่อะไรเงี้ยมันเหมือนได้การอยู่กับตัวเองทำการสมาธิอยู่กับตัวเองแบบนี้ครับผม
ก็จริงเนาะ
คือทำให้เราแบบนิ่งขึ้นทำให้เราแบบ
อืมอืม
ไม่ซุกซนมีเวลาเราค่อยออกไปเล่นต่ออะไรเงี้ยครับผม
มีสมาธิมากขึ้น
มีสมาธิครับผมก็จะไปดูหนังสือรถละ
อ๋อ
หนังสือรถดูพระเครื่องบ้างดู
โอเค ค่ะ เอามาสนใจเหรอ อันนี้งงปะเนี่ย
คือ คือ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 ดูดูผ่านๆครับผม อ่า <laughs> อาจจะไม่ได้เจาะลึกอะไรขนาดนั้นครับผมแต่ก็แบบ
เออ ไม่แต่เดี๋ยวก่อนอย่างที่รู้ว่าเขาก็มีความเป็นสายมูเบาๆอะเนาะเพราะฉะนั้นอาจจะแบบว่าหาความรู้เพิ่มเติมเนาะว่า
ครับ
องค์ไหนท่านไหนจากไหนดีอะไรยังไงอะไรอย่างงี้บ้างเออ
<laughs> ก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับผมแล้วก็แล้วอีกแนวก็เป็นบ้านบ้านและสวนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
นี่เรื่องจริงปะเนี่ย
บ้านและสวนที่ก็จริงครับจริงครับ
สนใจเรื่องบ้านเหรอคะ
ก็เราเป็นคนคือที่บ้านเราเนี่ยคือคุณแม่เขาจะขายบ้านมาตั้งแต่เด็กๆเขาจะมีหนังสือบ้านหนังสือแกลเลอรี่บ้านหรือว่าอะไรต่างๆการจัดนั่นจัดนี่อยู่ตลที่บ้านตลอด
เออเออ เออ ค่ะ อ
จนจนืโตมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับ
มอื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 มก็จะได้ดูบุ๊กมากกว่าถ้าในความรู้สึกเรา
ถ้าส่วนตัวชอบชอบเป็นเล่มมากกว่า
ชอบเป็นเล่มมากกว่าเนาะเหมือนแบบได้จับได้อะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ ได้ครับได้จับได้แบบได้ขีดได้เขียนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
โอ้โหดีมากๆเลยเอ่อสุดท้ายนี้ มีอะไรอยากจะฝากถึงเรื่องของการอ่านให้กับทุกคนในที่นี้ไหมคะทุกคนดูสนใจเรื่องการอ่านอยู่แล้วดูจากหน้าแล้วน่าจะเข้าเซเว่นซื้อดวงทุกปีแน่นอนดูทรงแล้ว
<laughs>
<laughs> ลาเล่นมีอะไรอยากจะฝากเรื่องการอ่านสำหรับทุกคนไหมคะ
จริงๆการอ่านมันมันก็คืออ่านได้หลายหลายประเภทนะครับทั้งบทความคอลัมน์หรืออะไรต่างๆคือมันก็มีอะไรให้แบบแตกแขนงออกไปก็
ค่ะ
อ่านอย่างรู้วิจารณญาณทุกๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบว่าแล้วก็หนังสือยิ่งอ่านเราก็ยิ่งจะมีสมาธิมากขึ้น
อ่า อืม
ผมก็บอกตัวเองเหมือนกันเพราะช่วงนี้เราก็ต้องหันกลับมาแบบทำสมาธินั่งสมาธิอ่านหนังสือเพื่อให้แบบมันจิตใจมันสงบอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็มีสมาธิมากขึ้นครับ
จริงนะ อ่ะ เนาะ ขอเนื้อมาสักสิบถาดเลยครับปิ้งปิ้งปิ้งไปกินซวบซวบ โอ้โหมันอร่อยเหลือเกินอืมมาชิเซโย เสร็จแล้วเขารู้สึกว่ามันยังไม่พอนะ ชานมไข่มุกสักแก้วดีกว่า ไปสั่งพี่ครับพี่ครับ ไม่หนูเขาไม่ต้องเขียนหลังหนู
เอาเหรอครับ
แต่เขาต้อง
เขาเขาไม่ได้เขียนเหรอครับ
ไม่เขียนเขาจะเป็นคำใบ้ให้
ว้าว ตาย
สั่งถอดอย่างเงี้ย
อุตส่าห์ ก็ค่อยโล่งหน่อยครับ
โอบอกอยากเป็นดาว ติ๊กต็อก ขึ้นมาทำไงอ่ะ
อยากเต้นขึ้นมาทันทีครับผม
อ่ะ ยังไงจ้าไหนลองใบ้สิ ได้คำใบ้อะไรมา ที่พี่โอมอยากเป็นนะคะ
อ๋อ
อาชีพที่พี่โอมอยากเป็นนั่นก็คือ
มีอีกนิดไหมครับมีอีกนิดไหมครับ
เอออีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อยากเป็นเอ่อนักบินครับ
นักบินถูกต้องไหม เย้ ถูกต้อง
เก่ง ครับผม เหมือนแฟนๆทุกๆคนนะครับที่มาสนุกด้วยกันวันนี้ก็ดีใจยินดีมากๆเลยที่มาผมสนุกมากๆแล้วก็มีความสุขมากหวังว่าทุกคนก็จะเก็บความทรงจำแบบนี้แล้วก็เราไว้เรามาสนุกด้วยกันแบบนี้ใหม่มาบันเทิงด้วยกันแบบนี้อีกต่อๆไปนะครับผมขอบคุณแพรวด้วยขอบคุณนายอินด้วยนะครับขอบคุณพี่พิชาด้วยครับผม
อืม ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะขอเสียงปรบมือให้
ครับแล้วเจอกันใหม่ครับผม
ย มาก็จะเป็นแฟน
ฟินเวอร์ครับผมวันนี้ครับผม
ฟินเวอร์เออ
มีความสุขมากครับวันนี้
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสหน้าเรียนเชิญน้องโอมอีกนะคะเพราะเห็นแล้วว่าแบบ
ครับผมเป็นเกียรติมากครับ
แฟนๆ happy มากเลยเนาะ
ครับผม
นะคะอ่ะยังไงฝากโครงการนี้ไว้ด้วยนะคะแพรว Meet and Read ครั้งหน้าจะเป็นใครที่ไหนยังไง เดี๋ยวเราอัปเดตกันได้นะคะ วันนี้หมดหน้าที่ของดิฉันแล้วด้วย แล้วก็ลาไปพร้อมกับน้องโอมเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
ขอบคุณคร
สัวัสดีค่ะ
บขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เฮงๆรวยๆครับผมไปอ่านหนังสือครับ ถูกรางวัลที่หนึ่ง